Limbus Company
ข้าว่านะอาของเจ้าที่เสิร์ฟมาให้ข้านะมันจืดชืดไปหน่อย อ๋อ อย่างนั้นนี่เอง เจ้าเราจะปรุงด้วยการต่อสู้อันเร่าร้อนแทนอย่าลืมซะละการจ้างบริการฉุกเฉินนี้ต้องจ่ายเงินมากกว่า rate ทั่วไปนะฮ่าฮ่าอืมฮ่าฮ่าฮ่าไม่ต้องพกกระเป๋าตังค์หรอกนะข้าแค่ล้อเล่นเอง ยังไงซะนี่ก็คือหน้าที่ของข้า
พวกเขา มาจากสำนักงานเราสำนักงานหมัดเพิ่ม ในตอนที่สุดๆแห่งนี้มันเปิดขึ้น พร้อมเสียงเพลงบ้าๆนั่น อย่างกับว่าฉันได้พบกับพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง ที่ยังคงสวมชุดเดิมเหมือนไม่เคยจากกันไป ฉันคิดว่านั่นก็แค่ภาพหลอนเองล่ะนะ ฉันควรจะเลิกคิดไปเรื่อยได้แล้วล่ะ พวกแกคงจะตายตายไปซะ จำคำพูดฉันได้ไหมพี่ใหญ่ ฉันเคยบอกนี่ ว่าฉันจะเผาที่นี่ให้มันไม่เหลือแม้แต่ซาก